การฝึกสมาธิจิต บรรดาท่านพุทธบริษัทขอน้อมนำเอาพุทธานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน สมาธิแปลว่าการตั้งใจ ให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าเขาทำด้วยกระดาษก็ดีหรือเขาทำด้วยฟางหรือสังก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีหล่อด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรแก่การไหว้เพราะคนมากเกรงว่าเขาจะติฉินนินทา เพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการ คือยังติดอยู่ในลาภและก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาภ ลาภเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทา พอใจในคำสรรเสริญพอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เราก็รู้อยู่แล้วแต่ยังหวั่นไหวอยู่ ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนัก ถ้าสังคมนั้นเขาไม่ยกมือไหว้เราก็ไม่ไหว้ก็ได้ ตั้งใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพด้วยความจริงใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่ เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ในตอนที่เจ็ดได้พูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตมีสมาธิให้ใช้กำลังหรือเวลาเพียงไม่มากกำลังนี่จงอย่าให้เครียด บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเครียดเกินไปไร้ผล ต้องเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีก คำว่ากามสุขัลลิกานุโยคท่านแปลว่าย่อหย่อนแต่ความจริงกามแปลว่าความใคร่ เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป ใจเกิดอยากได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุข ถ้าความสุขมันหมดไปมีแต่ความหวั่นไหวมีแต่ฟุ้งซ่านเราก็เลิกเสีย ทำเอากันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน ถ้าใครเขาบอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับ ได้บอกไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยแต่ได้ผลมากเอา ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่บรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆ อาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านที่สอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่าน และการที่ท่านนึกในใจอาตมาก็ไม่รู้เรื่อง แต่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้รู้เรื่อง เพราะคนอย่างอาตมาไม่ใช่คนได้เจโตปริยญาณขั้นวิเศษวิโส หรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่จะรู้ใจคน แล้วเวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลย อาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมา ท่านพูดเรื่องนั้นทันที ทั้งๆที่ยังไม่ออกจากปาก หรือว่าท่านคุยกับคนอื่น อาตมานึกปั๊บ เรื่องนี้ขึ้นมา ท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันที อย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมีญาณพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กัน จะต้องไปพิสูจน์กันทำไม คนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจในขั้นนั้นแล้ว ไม่ต้องพิสูจน์ว่าเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ท่านจะเป็นหรือไม่เป็น ในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมาก จิตท่านมีความสะอาดมาก เราก็ยอมรับนับถือพระประเภทนี้ อาตมาเมื่อหนุ่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์ แต่ละองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่า ตอนหัวค่ำอย่าขยันมากนัก การนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกเวลาไหนก็นึกได้ไม่ห้าม เวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไร เรื่องตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่ออาตมาฝึกใหม่ๆ ท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนำว่า เวลาไปถ่ายอุจจาระก็ดี ถ่ายปัสสาวะก็ดี อย่านึกถึงพระพุทธเจ้า อย่าภาวนา ถ้านึกถึงตอนนั้น ภาวนาเวลานั้น ถือว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้า ความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริง ไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆ ท่านก็บอกว่า ภาวนาได้ นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ จะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ ยิ่งดีใหญ่ ท่านก็บอกว่า ถ้าเวลาเราจะตาย เวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำยังไง ถ้าปล่อยว่างตอนนั้น กำลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศล ก็จะทำให้ใจของตน อธิสมานกายของตนลงนรกไป ท่านแนะนำดี ท่านก็แนะนำด้านเอากำไร ท่านบอกว่าการปฏิบัติเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆและได้กำไรสูง นักค้ากำไรแต่ไม่เกินควร ถ้าเกินควรนั่นก็หมายความว่าคิดต้องการกำไรเลยนิพพาน อันนี้เกินควรแน่ ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินควร เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพาน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การเอากำไรท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามาก เหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆ พอตื่นขึ้นมากายยังไม่ทำงาน แต่ใจมันคิดแล้ว พอถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมาก ถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบาก ผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพัก ความง่วงมันก็เกิด เราก็ฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทำใช้เวลาเท่านั้น ใช้เวลาเท่านี้ อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัว เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำ ความดีก็ไม่เกิด การนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี ท่านก็แนะนำว่า ถ้าทำไป จะนั่งก็ดี จะนอนก็ดี จะยืนก็ดี จะเดินก็ดี การเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียว นั่ง นอน ยืน เดิน ใช้ได้ ถ้าอยู่ตามลำพังจะนั่งแบบไหน นั่งเก้าอี้ นั่งขัดสมาธิ นั่งพับเพียบ นั่งเหยียดขา นั่งห้อยขา ได้ทุกอย่าง นอนก็ได้ เอนกายก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ เดินเขาเรียกจงกรม เป็นอันว่าทำได้ทุกอิริยาบถ แต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลีย เกิดความง่วงขึ้นมา ท่านบอกจงอย่าฝืน ให้นอนเลย นอนแล้วจับลมหายใจเข้าออก จับคำภาวนา เพียงเท่านี้แล้วภาวนาให้หลับไป ถ้าขณะใด ถ้าจิตยังไม่ถึงฌาน จิตมันจะยังไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานเมื่อไหร่ จะตัดหลับทันที แล้วท่านก็บอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงฌาน ตลอดเวลาที่เราหลับจนกว่าจะตื่น ถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลตามกำลังฌานทันที นั่นคือตกนรกไม่ได้แล้ว